แค่ได้มาล่องเรือก็มีความสุขแล้วนะครับพี่น้องสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับบ่าวแหล่งยังมีความสุขนะครับพี่น้องเป็นอะไรที่เพลินหูเพลินตามากๆนะครับได้มาสัมผัสเองนะครับพี่น้องทางบ้านเห็นในคลิปเป็นอะไรเนาะ สวยงามบ่สวยงามบ่นะครับถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งไปหาถ่ายทำให้พี่ๆได้รับชมกันเด้อนะครับบรรยากาศเต็ม สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC baokileng channel ก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่บนเรือนะครับพี่น้องจากท่าเรือราชวงศ์เด้อนะครับสิไปอัปเดตความสวยความงามยามค่ำคืนของแม่น้ำเจ้าพระยาให้พี่ๆได้รับชมนำกันนะครับวันนี้ก็จะพาล่องเรือไปที่นะครับพี่น้อง
ราชินี
ท่าช้างเด้อนะครับจะพาไปชมความงามของ
N7 ผู้โดยสารที่ต้องการไป วัดโพธิ์
พระปรางวัดอรุณยามค่ำคืนนะครับ
และรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน
คลิปวิดีโอนี่ก็ถ่ายทำเมื่อวันนะครับพี่น้อง
สถานี ได้ที่ท่าเรือ Next Pier ราชินี N7
มื้อนี้ก็มื้อวันพุธเด้อนะครับ
วัดโพธิ์ or Temple of the Climbing Sutra วัวฝอซื่อ ท่าเตียน
วันพุธที่ 28 สิงหาคม 2567 นะ
Flower Market and MRT Blue Line.
ครับ ขณะนี้เวลา 1 ทุ่มพอดีพอดีนะครับออกจากนี่นะครับกะเริ่มมืดแล้วนะครับพี่น้องเริ่มเห็นแสงไฟที่สวยงามแล้ว ขณะบอกที่แหล่งนี่คือนะครับสะพานพระปกเกล้านะครับที่มีความสวยมากๆตรงนั้นมีสวนลอยฟ้าสำเร็จนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคนเลยนะครับพี่น้องนั่งเรือไม่ติดยืนกันใหญ่นะครับถ้านั่งลงไปอาจจะวิวไม่สวยเหมือนยืนเอานะครับ เพราะแรงยังชอบยืนนะครับ เบิ่งครับ ว้าวเหมือนเรือจะชนสะพานนะครับพี่น้องแต่ก็บ่ชนเนาะเกือบ <laughs> อย่าว่าเด้อนะครับพี่น้องเกือบกล้องเกือบกล้อง <laughs> เกือบเลยนะครับพี่น้องเอากล้องขึ้นสูงนี่โดนแน่แล้วครับ ต่อไปก็เป็นสะพานพุทธยอดฟ้านะครับสวยงามเหมือนกันนะครับพี่น้องตรงนี้ระวังมากๆนะครับ สำหรับชาวต่างชาติที่มี ความสูงนะครับ ว้าวไปลุ้นนำกันนะครับยามค่ำคืนวันนี้พระปรางจะสวยงามขนาดไหน ประเทศไทยหรือว่าเมืองไทยทำได้สุดยอดมากๆนะครับพี่น้องแนวคิดที่ดีจริงๆนะครับพี่น้องแค่ทำสายน้ำ มีสายน้ำก็ทำเป็นแหล่งหาเงินได้นะครับพี่น้อง ให้คนมาเที่ยวแต่ละวันมีทั้งเรือดินเนอร์และก็เรือทัวร์แบบนี้แหละครับพี่น้อง สามารถมาเที่ยวมาทัวร์กันได้นะครับค่าเรือก็บ่แพงเด้อนะครับ40 บาทเองนะครับพี่น้องสุดสายเลยนะครับ สำหรับชาวต่างชาติแม่นน้อยมากๆนะครับพี่น้อง
ราชินี ราชินี สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณ
ดูครับวันนี้ท้องฟ้าสวยมากๆนะครับ
ราชินี ราชินี For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
สวยงามจริงๆนะครับพี่น้องฝรั่งถูกใจถ่ายรูปยกใหญ่ มาเมืองไทยแล้วได้เจอแบบนี้ ว้าวเสียดายแต่บ่กี่แหล่งนะครับพี่น้องมามืดมืดแน่มืดมืดเกินนะครับพี่น้องถ้าช่วงเวลา6 โมงจะพอดีนะครับ6 โมงเย็นเด้อนะครับ นี่มันทุ่มหนึ่งแล้วนะครับพี่น้องมันก็จะมืดๆนะครับเบิ่ง คนมาชมวิวท่าเรือราชนีนะครับพี่น้องออกแบบคล้ายๆหมวกเด้อนะครับ บนท่าเรือราชนีนะครับพี่น้อง แม่นบ่ครับพี่น้อง คล้ายๆหมวกตำรวจนะ ถ้าบอกกี่แหล่งพูดผิดก็ขออภัยเด้อนะครับแต่ว่าการออกแบบทรงนะครับพี่น้อง คล้ายๆ
What? It's okay, we get off at the next station. What? I told you we have to go.
ฝรั่งนะครับพี่น้องมัวแต่ถ่ายรูปนะครับลืมลง เพิ่นก็เลยบอกไปว่าเดี๋ยวลงถ่าต่อไป <laughs> เพิ่นบอกว่า next next นะครับพี่น้องก็อาจจะถัดไปนั่นแหละครับ ว้าววันนี้นะครับพี่น้องสวยจริงๆนะครับ
ท่าเรือต่อไป
สำหรับค่ำคืนวันนี้
วัดอรุณ ผู้โดยสาร
จุดตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ที่ชาวต่างชาติชื่นชอบมากๆนะครับ
ผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ วัดอรุณ At the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าว Please mind the gap between the boat and the pier.
ว้าวถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยนะครับพี่น้องเมื่อมาเห็นสิ่งนี้ โอ้โห วัดอรุณ
હાલ અનમોલ પાછળ. હા હા.
ว้าว ยามค่ำคืนสวยมากๆนะครับ โอ้โห สุดยอดความสวยความงามนะครับ อ๋อ เป็นอะไรที่สวยมากๆ โอ้โฮฝรั่งติดใจแล้วครับพี่น้องแทบไม่มีใครนั่งแล้วครับ นี่มองไปอีกฝั่งนะครับก็จะเป็นวัดโพธิ์เด้อนะครับ วัดโพธิ์ก็สวยงามนะครับเบิ่ง
Oh, here's the Grand Palace. Well, it's called Hop On, Hop Off Bridge.
สวยมากๆนะ ครับ
<laughs> You literally have to hop on. <laughs> Okay, let's run.
ต่อไปก็จะเป็นพระบรมมหาราชวังนะครับ แค่ได้มาลงเรือก็มีความสุขแล้วนะครับพี่น้องสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับบ่าวแหล่งยังมีความสุขนะครับพี่น้องเป็นอะไรที่เพลินหูเพลินตามากๆนะครับได้มาสัมผัสเองนะครับพี่น้องทางบ้านเห็นในคลิปเป็นอะไรเนาะ สวยงามบ่สวยงามบ่นะครับถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งไปหาถ่ายทำให้พี่ๆได้รับชมกันเด้อนะครับบรรยากาศแต่ละวันแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ สวยงามเป็นพิเศษนะครับ เหลืองอร่ามไปทางนะครับพี่น้องริมแม่น้ำเลย มองกลับขึ้นไปนะครับก็จะเห็นพระปรางวัดอรุณที่มีความใสมากๆ โอ้เสียดายนะครับพี่น้องคลิปสั้นมากๆนะครับบ่าวกิแหล่ง บ่ได้ไปไกลนะครับพี่น้องเพราะว่าจะไปถ่ายวิวสนามหลวงให้พี่ๆได้รับชมนะครับ
ท่าช้าง ท่าช้าง
ถ่ายไพ่ยามกลางคืนนะครับ
ท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ท่าช้าง ท่าช้าง For passengers alighting here,
ว้า ว ท่าช้างท่า ช้างนะครับก็จะได้ลงตรงนี้แล้วนะครับพี่น้อง
please stand by at the โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
โอ้โหซอสเด็ดสวยมากนะครับ ป้าแต่คนหลายคนเยอะมากๆนะครับวันนี้ เบิ่ง คนเต็มเลยนะครับ เรือออกไปแล้วเรือออกไปแล้วเรือออกไปแล้วนะครับพี่น้องก็ยังอีก 2-3 ท่าเรือนะครับก็จะถึงท่าเรือพระอาทิตย์นะครับ พูดแล้วนะครับพี่น้องเกือบถึงสะพานพระราม 8พุ่นเด้อนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับท่าเรือท่าช้างก็ปิดไปเรียบร้อยนะครับวันนี้30 บาทปิดแล้วปิดแล้ว บางคนก็ยังอยากไปไอคอนสยามนะครับ นั่งเรือมาก็ยังบ่อิ่มนะครับอยากนั่งกลับอีกก็บ่มีแล้วนะครับพี่น้องมันหมดแล้ว ว้าวเมื่อชาวต่างชาติมาเห็นนะครับพี่น้อง คนไทยนะครับปั่นจักรยานแบบนี้นะครับ ถ่ายรูปยกใหญ่เลยนะครับโอ้โห คนไทยโชว์ฝีมือแบบนี้ขั้นเทพจริงๆ สุดยอดมาก แทบไม่เดินไปไหนเลยนะครับพี่น้อง ถ่ายรูปยกใหญ่เลยโอ้โห ขั้นเทพจริงๆ สุดยอดมากๆ โอ้โห ฝรั่งทึ่งเลย เบิ่ง เด็กยังไม่อยากเดินไปไหนเลย เห็นแบบนี้คงจะชอบ สำหรับคลิปวิดีโอนี้กะบ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง หรือว่าไม่มีอะไรมากมายนะครับ baokileng กะพาพี่ๆนะครับได้รับชมวิวยามค่ำคืนให้ได้รับชมส่ำนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบกะอย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้baokileng ทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่น้องสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้สนับสนุนbaokileng โดยการกดแชร์ออกไปท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ